อาการ chicken wing แบบที่3นะครับอาการ chicken wing แบบที่3คือต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้มาจาก perfect swing ดังนั้นเนี่ยนะครับคือในแหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาจะมีให้เราแก้ไขในหนึ่งอย่างสองอย่าง แต่เราไม่ได้มาจาก perfect swing เราถึงมีปัญหามากมายกว่าคนอื่น อาการ chicken wing เราก็มีเยอะกว่าคนอื่น นะครับนั้นมาดูอย่างที่3กันว่าอย่างที่3เวลาที่ chicken wing คืออะไรครับก็คือ การที่ตีลงมาปุ๊บนะครับโอเคเรามีการ backswing เรามีการ backswing ขึ้นไปแล้วพอ downswing เป็นไงครับปรากฏว่าไงเรา downswing ลงมาแล้วมีอาการล็อกลำตัวเห็นไหมลำตัวล็อก downswing ลงมาลำตัวล็อกคือลำตัวไม่ยอมหมุนลำตัวออกไปหาเป้าหมาย downswing ปุ๊บเนี่ยไม่หมุนลำตัวออกไปหาเข้าเป้าหมายพอไม่หาเป้าหมายปุ๊บก็เกิดการชักขึ้นมาเห็นไหมเกิดการชักมา ครับ backswing ขึ้นไปพอ downswing ปุ๊บเนี่ยลำตัวมันล็อกเห็นไหมพอลำตัวมันล็อกมันก็ทำให้แขนซ้ายมันงอ backswing ขึ้นไปพอ downswing ลำตัวมันล็อกเห็นไหมแขนซ้ายมันก็งอ ลำตัวมันล็อกแขนซ้ายมันก็งอเห็นไหมมันก็เลยทำให้เกิดอาการ chicken wing อันนี้คือแบบที่3นะครับนั่นวิธีการแก้คืออะไรครับก็คือ backswing ขึ้นไปแล้วพอ downswing ปุ๊บให้หมุนลำตัวออกหาเป้าหมาย backswing ขึ้นไปแล้ว downswing ให้หมุนลำตัวออกหาเป้าหมายเห็นไหมฮะอาการ chicken wing ก็จะหายไปอันนี้คือแบบที่3ไปลองดูนะครับ